สวัสดีครับ วันนี้จะ มาแนะนำตัว Ducati 1198 นะครับ รถเพิ่งเข้ามาใหม่ๆเลย หายากครับตัวนี้ รถออกศูนย์ทองหล่อครับ ใช้มือเดียว 6,000 โลแท้ๆเลยนะครับ ไม่เคยทำ service อู่นอกทำแต่ในซ่อมศูนย์ตลอด service ที่ศูนย์ตลอด เจ้าของดูแลดีมากครับ รถวิ่งแค่ 6,000 โล แต่นี่พอ ถึงเวลาเขาเปลี่ยนสายพานเปลี่ยนอะไรนำรอกันเลยไม่รอ 24,000 นะครับ ยางก็เพิ่งเปลี่ยนใหม่ ประวัติเช็คที่ศูนย์ได้เลยครับ นี่ครับ 1198 สีเดิมๆทั้งคันนะครับรถไม่มีอุบัติเหตุไม่มีอะไร สีใสๆบอกว่าใสมาก ตัวนี้จะเป็นตัว ไม่ใช่ตัวพิเศษเป็นตัว ก่อนจะเปลี่ยนเป็น 1199 นะครับโฉมปานิกาเล่ ตัวนี้ยังเรียกว่า superbike อยู่ เป็นตัวสุดท้ายนะครับที่ดูคาติใส่คลัตช์แห้งจากโรงงานมา ครับ ครับคันนี้ได้ฝาครอบคลัตช์มิโซมานะครับ ชุดสปริงชุด ตัวกดสปริงเป็นของ Ducati Performance นะครับ กระจกมองข้าง Ducati Performance ครับ ท่อนี่ ฟูยกคอนะครับ คอใหญ่มาก ขนาด พอกับบ้องข้าวหลามเลยครับ ใหญ่มาก ไฟท้ายนี่เป็น LED ไฟเลี้ยวในตัวนะครับ ท่อไม่ได้ท่อเดียวมาพร้อมกองกับกล่องเลยนะครับ เดี๋ยวพาเดิน นี่1198 Race นะครับ Evo นี่ครับวิ่ง 6,400 โลแท้นะครับ ประวัติคันนี้บอกได้เลยว่าศูนย์มีครบนะครับเข้าศูนย์วิภา แรกๆนี่จะอยู่ที่ทองหล่อครับหลังๆนี่ service วิภาตลอดครับ มิติรถนี่ ไซส์เดียวกับพวก848กับ1098เลยนะครับ ต่างกันเพียงแค่เครื่องข้างใน ตัวนี้มาพร้อมท่อกรองกล่องแล้วได้ขับแห้งนะครับ ขอบอกเลยว่าแรงมาก ตัวนี้มันมาเอาว่าเมื่อกี้ผมไปลองมานะครับ ผมว่าขับมันกว่า1199อีกครับ เพราะมันได้เรื่องของคำว่าคลัตช์แห้งด้วยคลัตช์แห้งนี่คือโดดอยู่แล้ว แล้วมาพร้อมท่อกรองกล่อง ขอสตาร์ทให้ฟังนะครับ นะครับ เอกลักษณ์ของดูคาตินะครับ ที่ขึ้นชื่อของดูคาติเลยก็คือเรื่องของวาล์ว Desmo นะครับ Desmodromic ซึ่งจะไม่เหมือนกับรถเครื่องยนต์ยี่ห้ออื่นๆนะครับ แต่นี่เรามองไม่เห็นมันจะเป็นเหมือน อารมณ์โดยปกติเนี่ย วาล์ว Desmo ถ้าเป็นรถทั่วไปเนี่ยมันจะ เปิดวาล์วด้วยกระเดื่อง ปิดวาล์วด้วยสปริงรีเทนเนอร์นะครับ แต่ดูคาตินี่ต้องการความไวครับ จังหวะปิด สปริงเร็วไม่พอ ใช้กระเดื่องเปิดและกระเดื่องปิดนะครับ เป็นเอกลักษณ์ ของดูคาติเลย ในช่วงยุคปี รถก่อนปี 2010 นะครับ ดูคาติเอกลักษณ์อีกตัวนึงก็คือเป็นคลัตช์แห้งนะครับ อย่าไปเอานิ้วแหย่เข้าไปนะ ปล่อยคลัตช์จะเป็นเสียงกำคลัตช์จะเป็นอีกเสียงประมาณนึง คันนี้ระบบไฟสมบูรณ์มากนะครับรถ service ศูนย์ตลอด เมื่อกี้ผมไปลองแล้วระบบไฟทุกอย่างสมบูรณ์พัดลมหม้อน้ำอะไรทำงานปกติความร้อนปกตินะครับ สตาร์ททิ้งไว้ไม่มี overheat ไม่มีอะไร แต่ว่าเอาไปนี่พร้อมใช้งานได้เลยครับ ยางเพิ่งเปลี่ยนได้นะครับ ตะเข็บยางอยู่แน่นๆเลย ยางเพิ่งเปลี่ยน ล้อได้ล้อเอ็นไกนะครับ บอกเลยว่า หาอยู่สภาพคันนี้แบบว่า อยากให้มาดูคันจริงนะครับรถไม่มีตำหนิเลย พร้อมใช้งานครับยางเยิงของเหลวเพิ่งเปลี่ยนที่ศูนย์เลยนะครับไม่ได้มาเปลี่ยนที่ร้านผมนะ ผมนี่ไปรับมาจากศูนย์เลยคันนี้ ไปรับมาที่วิภาวดีนะครับประวัติคือเช็คที่ศูนย์ได้หมดว่าทำอะไรไปบ้าง นี่ครับ อุณหภูมิตอนนี้นะครับ103พัดลมหม้อน้ำทำงานปกติครับ และที่เขาบอกว่า ดูคาติร้อนสตาร์ทดับแล้วสตาร์ทยากจริงไหม เดี๋ยวดูนะครับ ติดทันทีครับไม่มีคำว่า ร้อนสตาร์ทติดยากหรือร้อนดับนะครับ สามารถมาดูรถได้ที่ร้านดีเจริญยนต์นะครับ พุทธมณฑลสาย 2เนี่ย www.dbigbike.com เบอร์โทรศัพท์ตามนี้นะครับ 0990040070 จำเว็บไซต์ไม่ได้นะครับเข้า Google พิมพ์ว่า Big Bike มือ2หรือร้าน Big Bike นะครับ เราอยู่อันดับแรกๆเลย สามารถดูสต็อกรถหน้าร้านได้นะครับ เดี๋ยวยังไงมีรถอะไรเข้าใหม่เดี๋ยวจะอัปเดตเรื่อยๆนะครับ